ครับก็วันนี้ก็เป็นการประชุมบุหรี่แห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นการพูดถึง ทั้งหมดนะฮะของกลไกในการควบคุม บุหรี่ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ได้มีประเด็นพูดไปถึง มาตรการควบคุมยาสูบอย่างอื่นบ้างอย่างเช่น เรื่องภาษีนะฮะภาษีบุหรี่ อย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยน ช่วยชาวไร่ยาสูบที่ต้องการจะเลิกปลูกยาสูบ ซึ่งการสำรวจก็พบว่า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของชาวไร่ยาสูบเนี่ยอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ แล้วก็มันก็มีประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะ กับเยาวชนนะครับที่เข้ามา แสดงถึง การรับรู้เรื่องอันตรายของการเสพติด บุหรี่ไฟฟ้านะฮะแล้วก็ได้มีการพูดถึง วันนี้ เวทีวันนี้ก็พูดกันถึงมาตรา ห้าจุดสาม นะครับ ที่อนุสัญญาควบคุมยาสูบองค์การอนามัยโลกกำหนดให้มีการป้องกันคนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่ เข้ามาแทรกแซงนโยบายนะฮะโดยเฉพาะการตั้งเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นกรรมการในคณะกรรมการใดๆนะครับทั้งในระดับสภาผู้แทนราษฎรในระดับรัฐบาลหรือระดับกระทรวงนะฮะไม่ให้ตั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่ นะฮะเข้าเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นกรรมการในการพิจารณากำหนดนโยบายควบคุมยาสูบนะฮะปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะขณะนี้มันพัฒนาไปที่ว่ามี ฝ่ายอาชญากรรมแล้วก็ผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยร่วมมือกันผสม ยาเสพติด เข้ามาในบุหรี่ไฟฟ้าตามรายงานของ ยู เอ็น เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่าน มานะฮะแล้วก็ระบาดอยู่ในเอเชียตะวันออกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ อย่างเช่นในฮ่องกงนะครับในไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์นะครับซึ่งตรงนี้เป็น ปัญหาสำคัญโดยเฉพาะในประเทศแบบ บ้านเราเนี่ยที่การควบคุมของผิดกฎหมายเนี่ยยังมีปัญหาอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกข้อหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่เราควรจะ ห้าม การนำเข้าและขายบุหรี่ไฟฟ้าและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับต่อไปครับ